รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ Natcha The Explorer ของเราในวันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าพี่บ๊อบของเราไม่อยู่บ้านครับติดธุระอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาตอนนี้ณัชชาก็เลยนั่งเล่นอยู่ที่บ้านแต่นี่ก็คือที่มาของภารกิจในวันนี้นั่นเองครับนั่นก็คือน้องณัชชาจะต้องเดินทางไปหาคุณพ่อโดยเครื่องบิน
คุณป้าคะ
ค่ะ
คุณป้าเคยขึ้นเครื่องบินหรือยังคะ
ยังไม่เคยค่ะ
ดูในกระเป๋าหรือยังคะว่ามีอะไรบ้างคะ
นี่ค่ะมีพวกนี้ค่ะ ของที่ต้องใช้
ขอให้ณัชชาดูหน่อยนะคะ
ค่ะ
พอรู้ว่าจะต้องไปหาคุณพ่อก็มานั่งจัดเตรียมกระเป๋าเดินทางอย่างตั้งอกตั้งใจเลยล่ะครับและนี่ก็คือป้าปุกแม่บ้านของเราที่จะต้องติดตามน้องณัชชาไปด้วยนั่นเองแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าป้าปุกนั้นไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนเห็นทีงานนี้ไม่ง่ายแล้วล่ะครับ
มีเสื้อผ้ากี่ตัวคะ
นี่ค่ะมีกางเกงตัวหนึ่งแล้วก็เสื้อ เสื้อตัวหนึ่งแล้วก็ เสื้อหนาว
อ้าวแล้วทำไมกระเป๋าใบใหญ่อะคะ
บ้าเห็นเข้าไปเขาก็มีกระเป๋าใบใหญ่ขึ้นได้
จริงๆแล้วจากกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่ก็สามารถนำขึ้นเครื่องได้ทั้งนั้นแต่ว่าเอาเสื้อผ้าไปไม่กี่ตัวใส่รวมไปกระเป๋าใบเดียวดีกว่าไหมครับป้าปุก
ของราชามีกี่ตัวคะ
ทั้งหมดเลยนะคะ หกตัวค่ะ
ไปแค่สองวันทำไมเราเอาไปเยอะ
เอาไปเผื่อแบบว่า หนึ่งวันสองวันแล้วพอวันกลับบ้านก็จะได้ใส่ชุดอีกชุดนึงไงคะ พับก็ไม่ใช่เป็น
ฝากด้วย
โอ้โหพับเสื้ออย่างนี้ยิ่งไม่ค่อยเป็นเลย
แม่ เนื่องจากว่าป้าปุกเองก็ไม่เคยจัดกระเป๋าเดินทางก็เลยจะขอให้น้องณัชชาช่วยพับแต่ดูเหมือนน้องณัชชาเองก็พับไม่ค่อยจะเป็นนะครับเนี่ย
เอ่อแบบบนเครื่องบินเขามีห้องน้ำป่ะคะ
นี่ค่ะห้องน้ำเวลากดชักโครกเนี่ยนะคะมันจะเสียงดังมากเลยค่ะ หนูกดแล้วหนูต้องวิ่งออกไปเลยค่ะ
อ้าวทำไมพูดให้มันดูน่ากลัวอย่างนั้นล่ะครับน้องณัชชา แล้วแบบนี้ป้าปุกจะกล้าเข้าห้องน้ำบนเครื่องบินไหมล่ะครับเนี่ย
คุณป้าเอาใบนี้ไปนะคะส่วนอันนี้ไม่ต้องเอาไปแล้วค่ะเพราะมันถือยากพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเลยนะคะ
ภารกิจของน้องณัชชาในวันนี้นั่นก็คือน้องณัชชาและป้าปุกจะต้องออกเดินทางไปพบคุณพ่อที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยเครื่องบินซึ่งจะต้องทำการเช็คอินและเข้าโดยสารตัวเครื่องให้ตรงเวลาเพื่อที่จะได้ไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่และไปพบกับคุณพ่อตามที่นัดหมายไว้ เอาล่ะครับเมื่อจัดกระเป๋าเดินทางกันเรียบร้อยก็มุ่งหน้าสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองคุณพ่อไม่อยู่ก็ต้องเดินทางเองด้วยแท็กซี่แบบนี้แหละครับ อ้าวอย่าเพิ่งปิดประตูสิครับน้องณัชชาป้าปุกกำลังก้าวขาลงจากรถพอดีแบบนี้ประตูหนีบขาป้าปุกสิครับ เมื่อมาถึงสนามบินแล้วดูท่าทางจะงงและหาจุดเช็คอินไม่เจอนะครับเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าสายการบินแอร์เอเชียนั้นมีจุดเช็คอินหลายจุดด้วยกัน
มีสี่สามสองหนึ่งน่าจะไปเลขหนึ่งนะ
ไปอันไหน เลขหนึ่งเหรอ
คิวยาวมากเลยนะเนี่ย
อืมคิวยาวเลยเราเราจะรู้ได้ไงว่าไปไปตรงแถวไหน
ก็ถามพี่เขาดูสิคะ
ใช่แล้วล่ะครับถ้าไม่รู้ก็ต้องไปถามจากคนที่รู้อ้าวรีบหน่อยนะครับมัวโอเอระวังจะตกเครื่องอดเจอคุณพ่อกันพอดี
หมายเลขสาม
เราจะไปหาดใหญ่ หมายเลขสามหมายเลขสาม ห้องที่สามน้องณัชชา
สาม
เอาล่ะครับเมื่อรู้ว่าต้องไปช่องที่สามก็รีบเข็นกระเป๋าไปกันเลยครับน้องณัชชา ต้องบอกว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่จะเดินทางนั้นมีจำนวนมากแบบนี้น้องณัชชาและป้าปุกต้องระวังอย่าให้หลงกันเลยล่ะครับและดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะมาเช็คอินได้ถูกที่แล้วล่ะครับ
พี่คะทางนี้เป็นหาดใหญ่ใช่ไหมคะ
แม่เพื่อความมั่นใจก็ต้องถามพี่พนักงานกันอีกรอบ
ขึ้นเครื่องกี่โมง
สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
อ๋อสิบเอ็ดโมงครึ่งเหรอ อยู่
แม่ป้าปุกกลัวว่าจะตกเครื่องก็ต้องถามเวลาจากคนข้างๆพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ต้องอาศัยท่าทางแบบนี้แหละครับ
อย่ามัวชักช้านะน้อง
อ๋อค่ะ
น้องณัชชาเร็วๆเข้าเดี๋ยวไม่ทันเครื่องนะตกเครื่องนะน้องณัชชาเร็วๆเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเครื่องไม่ไม่ทันนะ
โอเค
มุดไปมุดไป มุดไปมุดไปแล้ว
อ้าวป้าปุกกลัวว่าจะตกเครื่องก็จะพาน้องณัชชามุดเข้าไปแซงคิวเช็คอินเหรอครับเนี่ย
เราไปหาแถวสั้นๆดีกว่าไหมคะ
ดีมากครับน้องณัชชาการต่อแถวถือเป็นมารยาทสากลที่ทุกคนควรให้ความสำคัญมากๆเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะเดินทางไปไหนคะ
หาดใหญ่ค่ะ
มีกระเป๋าโหลดไหมคะ
นี่ค่ะ
วางตรงนี้เลยค่ะ อ๋อผู้โดยสารได้ผ่านสแกนตรงนู้นหรือยังคะถ้าโหลดกระเป๋าต้องเอาไปเอ็กซเรย์ตรงนู้นก่อนนะคะด้านนู้นค่ะไม่รู้
เอาละสิครับน้องณัชชาถ้าจะต้องโหลดกระเป๋าก็ต้องมีสติกเกอร์ยืนยันผ่านการสแกนแบบนี้ก็ต้องกลับไปที่จุดสแกนกระเป๋าใหม่แล้วล่ะครับตอนนี้เวลาก็กระชั้นเข้ามาเรื่อยๆป้าปุกเองก็มีสีหน้าเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัดเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อสักครู่เดียวครับ
เนี่ยก็บอกให้ไปสแกนก็ไม่ ฟังเลยเห็นไหมเนี่ยก็เลยช้าเลย
ตะกี้สแกนแล้ว
เห็นเปล่า ก็เลยช้าเลยนะเนี่ย